จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิมากิน ยำเห็ดขมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่ ยำเห็ดขมค่ะ แม่บ้านอยากยำไหมค่ะก็เล่น ไปซื้อหมูสับมายำใส่พะนะค่ะ โอ้ยเป็นตาเหียแท้ มาเด้อค่ะมาเด้อบ่หลายใหญ่ห่างเป็นตาแซ่บแฮง แม่บ้านก็สิซีมกันพ่อแม่พี่น้องยำเห็ดขม อืม แซ่บค่ะแซ่บ มาเด้อค่ะมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะตอนเห็ด ยำเห็ดขมค่ะ แซ่บพ่อแม่พี่น้อง เห็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องยำคือเฮายำ ยำธรรมดานี่แหละค่ะ ดีใจพ่อแม่พี่น้องฝนตกให้สองมื้อต่อกันแล้ว แม่บ้านก็สิได้เริ่มดำนาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่ เห็ดก็ออกเพราะเห็ดพ่อแม่พี่น้อง เทิงเคิกไปเก็บเห็ดเทิงดำนาที่บ้านนี่พ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานแม่บ้านก็ไปเก็บเห็ดเพาะค่ะได้จักแกงหนึ่งนี่ล่ะ คำใหญ่ๆเลย แซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยคือเผ็ดแท้บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ แมงวันมา เขือเทศกัน ก้อยกับก้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยกตำบักหุ่งก็กินแล้ววันนี้แม่บ้านได้อยากยำ ยำมึงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ เสียเทศกัน อู้แซ่บพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยโอ้ยเฮีย เห็นบ่ค่ะดอกเห็ด มีดอกใหญ่ดอกน้อยค่ะ แต่แม่บ้านมักดอกใหญ่ๆทีละจ้ามันก็ยำแซ่บว่าซั่น มื้อนั้นดอกน้อยๆหนึ่งค่ะ ไปเก็บแม่บ้านก็เลยก้อยสดกิน คำสุดท้ายกันพ่อแม่พี่น้อง อืม อืมลม จ้ากินไปกินมาก็อิ่มมาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ จ้าพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเฮาทางเพจและทางช่อง YouTube ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้พวกเฮาก็กล่าวว่าสวัสดีค่ะ